สาม สุดยอดอาหารบำรุงไตตำรับหมอไตนะคะ รู้ไว้ค่าไตดีแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้พี่การมี สาม สุดยอดอาหารบำรุงไตนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราทานอาหาร สาม อย่างนี้นะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนทั่วไปหรือว่าคนที่มีภาวะไตเสื่อมอยู่แล้ว ก็จะสามารถที่จะบำรุงไตให้ไตเนี่ยแข็งแรง หรือถ้าหากว่าคนที่มีภาวะไตเสื่อมอยู่แล้ว ก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอการเสื่อมของไตได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ค่าไตของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก สาม สุดยอดอาหารบำรุงไตนะ พี่การขอบอก สอง กฎเหล็กก่อนนะ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ทานอย่างไรนะคะ ทานอย่างไร สาม อย่างนี้ซึ่งเป็นสุดยอดอาหารเนี่ยทานอย่างไรนะ กฎเหล็กข้อที่หนึ่ง กับกฎเหล็กข้อที่สอง ก็คือทานในปริมาณเท่าไหร่นะคะถึงแม้จะเป็นสุดยอดอาหาร แต่ถ้าหากว่าเราทานไม่ถูกต้อง ทานในปริมาณที่ไม่เหมาะสม จากของที่ดีอาจจะกลายเป็นของที่อันตรายก็ได้นะคะ อยากให้พวกเราตั้งใจฟังนะ สาม อาหารกับ สอง กฎเหล็ก ซึ่งจะต้องเอามาร่วมมือกันนะ จะทำให้เราเนี่ยมีไตที่แข็งแรงและที่สำคัญค่าไตเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อาหารชนิดที่หนึ่งก็คือน้ำดื่มนะ ในกลุ่มน้ำดื่มนะ เป็นที่รู้ๆกันว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในเซลล์ น้ำนอกเซลล์ น้ำในหลอดเลือดนะคะ ซึ่งน้ำดื่มเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายเลย เราจะต้องดื่มน้ำให้ได้ประมาณวันละ หกถึงแปด แก้วต่อหนึ่งวัน หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตร อันนี้ในคนทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มมีภาวะไตเสื่อม อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ในข้อแรกสุดยอดอาหารอันดับแรกเลยก็คือน้ำดื่มนะ กับกฎเหล็กข้อที่หนึ่งก็คือดื่มอย่างไรนะคะ ดื่มอย่างไรนะ ดื่มอย่างไรหมายถึงว่าน้ำชนิดไหนที่ควรดื่ม และน้ำชนิดไหนที่ไม่ควรดื่มนะคะ ซึ่งถ้าให้พี่การแนะนำนะสำหรับทั้งคนทั่วๆไปหรือว่าคนที่มีภาวะไตเสื่อมนะ น้ำที่เหมาะสมที่สุดเลยก็คือน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสะอาดนะ หรือถ้าหากว่าหลายๆคนบอกว่าอยากจะดื่มน้ำแร่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าหากว่าเรามีภาวะไตเสื่อมก็ยังดื่มได้อยู่นะ เพราะว่าเกลือแร่ที่มันอยู่ในน้ำแร่เนี่ยมันมีแค่ปริมาณเล็กน้อยแค่นั้นเอง และที่สำคัญก็คือน้ำแร่จะมีสภาวะที่เป็นด่างนะคะ ก็จะทำให้ไตเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ในการปรับสมดุลกรดด่างของร่างกายนะ ถ้าเรามีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆก็ยังสามารถดื่มได้อยู่ แต่ว่าในปริมาณอันนี้ก็คือปริมาณที่เหมาะสมอีกเช่นเดียวกันนะคะ ดื่มอย่างไรแนะนำเป็นดื่มน้ำเปล่านะคะ น้ำดื่มรสหวาน น้ำดื่มน้ำดำ น้ำอัดลม น้ำผลไม้รสหวานต่างๆ ชากาแฟอย่างนี้ไม่แนะนำ หรือถ้าหากว่าใครจะดื่มก็คือให้ดื่มในปริมาณที่จำกัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ควบคุมความหวาน เพราะว่าความหวานจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อมได้ง่ายขึ้นนะคะ ดื่มอย่างไรผ่านไปนะ ดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดเลยนะคะ และดื่มในปริมาณเท่าไหร่ ก็คือถ้าหากว่าเราเป็นคนทั่วไปหรือมีภาวะไตเสื่อมระยะต้นๆนะ ระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ ที่มีค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือว่าค่าการทำงานของไตเนี่ย สี่สิบห้า ขึ้นไปนะ สามารถที่จะดื่มน้ำได้ในแต่ละวันเนี่ยประมาณ หกถึงแปด แก้ว หรือ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตร เป็นอย่างน้อยนะ ดื่มมากกว่านี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า ค่าการทำงานของไตหรือว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ สี่สิบสี่ ลงมาไตในระยะนี้จะสามารถขับน้ำส่วนเกินออกได้ไม่เต็มที่นะ ถ้าสมมติว่าเราดื่มน้ำมากเกินไปจะทำให้มีภาวะน้ำท่วมปอดได้นะ ซึ่งปริมาณน้ำที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ที่มีภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า ก็คือเอาจำนวนปัสสาวะในแต่ละวันบวกไปอีก ห้าร้อย อันนั้นคือปริมาณน้ำที่เราควรที่จะดื่มได้ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วหนึ่งวันเนี่ยวันนี้ปัสสาวะน้อย พรุ่งนี้ปัสสาวะมาก มะรืนปัสสาวะน้อย เอ๊ะเราจะต้องดื่มยังไงคะ เราต้องดื่มแบบว่าวันนี้ดื่มน้อย วันนี้ดื่มมาก วันนี้ดื่มน้อย ดื่มมากอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสับสนได้ พี่การแนะนำว่าให้เราหาค่าเฉลี่ย เอาวันที่หนึ่งบวกกับวันที่สองบวกกับวันที่สามบวกไปจนถึงเจ็ดวันนะ ได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วเอามาหารเจ็ดหาเป็นค่าเฉลี่ย เราก็จะได้ปริมาณปัสสาวะในหนึ่งวันนะคะ หลังจากนั้นเอามาบวกอีกห้าร้อยก็จะเป็นปริมาณคร่าวๆของน้ำที่เราควรดื่มได้ในแต่ละวันนะคะ จบไปนะสำหรับสุดยอดอาหารบำรุงไตอันดับที่หนึ่งก็คือน้ำดื่มนะ มาถึงสุดยอดอาหารบำรุงไตอันดับที่สองเลยก็คืออาหารกลุ่มโปรตีนนะคะ อาหารกลุ่มโปรตีนอันนี้ขอเน้นเป็นไข่และเนื้อปลานะคะ ทำไมพี่การถึงชอบเน้นไข่และเนื้อปลานะ เพราะว่าทั้งไข่และเนื้อปลานะจะเป็น High Biological Protein หรือโปรตีนที่มีคุณภาพสูง โปรตีนทั่วๆไปที่เราเจอกันเนี่ย จะมีอยู่สองประเภทก็คือโปรตีนคุณภาพสูงและโปรตีนคุณภาพต่ำนะคะ ซึ่งโปรตีนคุณภาพสูงก็คืออาหารอย่างที่พี่การบอกตะกี้ก็คือไข่ขาว หรือว่าไข่ทั้งฟองแล้วก็เนื้อปลานะคะ ส่วนโปรตีนคุณภาพต่ำก็จะเป็นเอ็นหมู เอ็นไก่ เอ็นวัว ข้อไก่ คากิ ตีนเป็ด ตีนไก่ หูฉลาม อันนี้จะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพต่ำ ทำไมถึงเรียกว่าโปรตีนคุณภาพต่ำ เพราะว่า หนึ่ง ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นแบบไม่ครบนะ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเราจะได้ค่าของเสียจากการย่อยอาหารพวกนี้เนี่ย ได้ของเสียจากการย่อยเยอะมากนะคะ เยอะกว่ากลุ่มแรกนะ ค่าของเสียจากการย่อยสำคัญยังไง ถ้าสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีภาวะไตเสื่อม อันนี้ก็อาจจะไม่ได้อันตรายอะไร แต่เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะไตเสื่อมการขับของเสียออกจากร่างกายจะเป็นหน้าที่ของไตอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งของเสียส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากการย่อยอาหารนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารกลุ่มโปรตีนนี่แหละนะ เวลาย่อยโปรตีนเราจะได้ค่า บี ยู เอ็น ที่สูงขึ้นหรือว่า blood urea nitrogen นะ ก็จะเป็นไนโตรเจนในเลือดหรือว่ายูเรียในเลือดที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะ ไตมีหน้าที่กำจัดยูเรียส่วนเกิน หรือว่ากำจัดไนโตรเจนส่วนเกินที่เกิดจากการย่อยอาหารกลุ่มนี้แหละออกไป เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆระยะ สาม บี สี่ ห้า ไตเริ่มเสื่อมทำงานไม่ค่อยไหวแล้ว ถ้าเรายิ่งทานอาหารที่เป็นโปรตีน คุณภาพต่ำเข้าไปค่าของเสียเยอะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น ไตเสื่อมได้เร็วขึ้นนะคะนะทานอย่างไรทานไข่ขาวกับเนื้อปลาเป็นหลักนะคะ และ ในปริมาณเท่าไหร่อันนี้ต้องมาพิจารณาความต้องการโปรตีนของเราในแต่ละระยะนะคะถ้าหากว่าเป็นคนทั่วไปนะความต้องการโปรตีนก็คือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะนะเนื้อสัตว์หนึ่งช้อน มีโปรตีน สามจุดห้า กรัมถ้าสมมุติว่าเราน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมเราก็มีความต้องการโปรตีนห้าสิบกรัมต่อหนึ่งวันนะคะเนื้อสัตว์หนึ่งช้อนมีโปรตีน สามจุดห้า กรัมไข่หนึ่งฟองมีโปรตีนเจ็ดกรัมนะคะอันนี้ไข่ขาวหนึ่งฟองมีโปรตีน สามจุดห้า กรัมลองบวกบวกกันดูว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราทานโปรตีนได้เพียงพอหรือยังนะคะอันนี้ในคนทั่วไปนะและในคนที่มีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆอันนี้ยิ่งจำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไตเริ่มขับของเสียจากการย่อยเนี่ยได้น้อยลงแล้วนะคะความต้องการโปรตีนของเราจะลดลงมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมก็ให้พวกเราคิดตามที่พี่การบอกตะกี้นะคะแต่ น้ำหนักควรจะเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะน้ำหนักที่ควรจะเป็นเกิดจากถ้าเป็นผู้ชายเอาส่วนสูงลบหนึ่งร้อยจะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นส่วนของผู้หญิงเอาส่วนสูงลบหนึ่งร้อยห้าก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะหลังจากนั้นก็คือถ้าเรามีภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า เอาน้ำหนักที่ควรจะเป็นคูณกับ ศูนย์จุดหก ก็จะได้ปริมาณโปรตีนที่ควรจะทานในแต่ละวันนะคะนะทานโปรตีนที่เหมาะสม High Biological Protein และทานในปริมาณที่เหมาะสมถ้าหากว่าเป็นคนทั่วไปหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมถ้าหากว่ามีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆ ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเหมาะสมที่สุดนะคะดีต่อไตนะคะมาถึงสุดยอดอาหารบำรุงไตชนิดที่สามนะคะก็คือผักและผลไม้นะคะ พี่การเน้นย้ำว่าเราควรที่จะทานผักและผลไม้ให้หลากหลายนะอันนี้คือกฎเหล็กข้อที่หนึ่งนะทานอย่างไรนะทานให้หลากหลายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราชอบทานอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็จะทานอย่างนั้นอยู่ซ้ำๆซ้ำๆเราจะได้รับเกลือแร่จากอาหารชนิดนั้นๆเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะเกลือแร่จากผักชนิดนี้จากผลไม้ชนิดนี้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะที่ เกลือแร่จากผักอื่นๆเกลือแร่ชนิดอื่นๆได้น้อยลงเราก็เลยจำเป็นต้องทานผักและผลไม้ที่มันหลากหลายเพราะว่าเราจะได้เกลือแร่จากผักและผลไม้ที่มันหลากหลายเช่นเดียวกันได้จากผักชนิดกอได้จากผลไม้ชนิดขอได้จากผักชนิดคออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะถ้าเป็นคนทั่วไปหรือว่าคนที่มีภาวะไตเสื่อมระยะหนึ่ง สอง สาม เอ นะทานผักและผลไม้ได้เต็มที่เลยไม่มีข้อจำกัดนะคะยกเว้นว่าคนที่เป็นเบาหวานนะอันนี้ก็ให้พยายามเลี่ยงผักที่มันมีแป้งเยอะๆนะอย่างเช่นพวกพืชหัวต่างๆนะคะแล้วก็ผลไม้ที่มีรสหวานจัดไม่ดีกับ ระดับน้ำตาลในเลือดของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า ในเรื่องของการทานผักและผลไม้จะต้องมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆการขับเกลือแร่ส่วนเกินออกจากร่างกายเนี่ยไตจะทำได้น้อยลงนะคะ อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สี่สิบสี่ นะไตจะทำงานได้น้อยลงขับโพแทสเซียมส่วนเกินซึ่งเป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งขับฟอสฟอรัสส่วนเกินออกจากร่างกายได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะก็คือทำงานได้น้อยลงอ่ะไตทำงานขนของเสียออกจากร่างกายได้น้อยลงนะคะทีนี้เมื่อไหร่ที่ค่าเกลือแร่ต่างๆเหล่านี้อย่างเช่นโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นมันจะมีผลกับหัวใจของเราโดยตรงก็คือทำให้หัวใจเราเต้นผิดจังหวะและก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหัวใจวายได้นะคะส่วนในเรื่องของฟอสฟอรัสที่สูงเกินไปไตขับออกได้ไม่ดีพอทำให้ระดับฟอสฟอรัสสูงอยู่ในร่างกายเราเยอะขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ ไปกระตุ้นการทำงานของต่อมพาราไทรอยด์นะคะทำให้พาราไทรอยด์หลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนออกมามากขึ้นเมื่อพาราไทรอยด์ฮอร์โมนหลั่งออกมามากขึ้นจะทำให้มีการสลายกระดูกนะกระดูกบางกระดูกเปราะกระดูกพรุนกระดูกหักง่ายเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
คือ
ให้พยายามเลือกผักและผลไม้ที่มีระดับเกลือแร่โพแทสเซียมและฟอสฟอรัสให้น้อยให้เขาทำงานมากเกินไปนะเพราะว่าเขาจะอยู่กับเราได้ไม่นานอาจจะเกิดภาวะไตเสื่อมไตวายได้ก่อนเวลาอันควรและอาจจะต้องทำให้คุณต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตนะคะ
อย่าใช้
เดี๋ยวพี่การสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับสามสุดยอดอาหารที่บำรุงไตนะคะร่วมกับเราจะต้องเอาสองกฎเหล็กนะก็คือทานอย่างไรและทานในปริมาณเท่าไหร่นะจะต้องเอาสองกฎนี้มาจับเสมอนะไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือคนที่มีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะนะหนึ่งน้ำดื่มนะคะสองอาหารโปรตีนนะเน้นย้ำควรจะเป็นไข่หรือว่าเนื้อปลานะคะหรือว่าเนื้อสัตว์ สีซีดๆที่ไม่ติดมันนะอันนี้จะเป็น High Biological Protein หรือโปรตีนที่มีคุณภาพสูงนะและอันที่สามก็คือกลุ่มผักและผลไม้แนะนำเน้นย้ำว่าให้ทานผักและผลไม้ที่หลากหลายและเมื่อไหร่ที่เรามีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆระยะ สาม บี สี่ ห้า ให้โฟกัสในเรื่องของระดับโพแทสเซียมที่สูงไตขับเกลือแร่กลุ่มนี้ออกได้น้อยลงแล้วนะคะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับสามสุดยอดอาหารตำรับหมอไตที่จะใช้บำรุงไตนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อติดตามสาระดีๆจากพี่การได้ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่การขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอให้พวกเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ